สะดุดตาสะดุดใจกับประโยคนี้มาก ใครที่ชอบพระเอกสายรักมั่นปักใจสุดๆ ต้องชอบเรื่องนี้แน่นอน
อัลฟาหนุ่มหล่อแล้วแบบรักมันด้วย
ถ้าใครชอบพระเอกแบบนี้กดซื้อเดี๋ยวนี้ค่ะ ซื้อเลยค่ะ
ใช่สามารถ พระเอกคนนี้มีขายใน Shopee
ชอบชอบชอบคุณพี่ใช้หน้าที่ในอะไรนะเขาเรียกว่าใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบด้วยการทำงานแต่ถ้าชอบเธอคนเดียวอย่างนี้นะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ
ป๊อปค่ะ
กลับมาพบกับพวกเราทั้งสองคนในรายการ
มโน
มโนแจ่ม
แจม
วันนี้
หนังสือเล่มใหม่
เรา ใช่คือเอาจริงๆเห็นหน้าปกก็น่าจะรู้แล้วแหละแต่ว่าฉันเชื่อว่าต้องมีหลายคนกำลังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะแล้วมันคืออะไรยังไงคะพี่วายมันเป็นยังไงคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราสองสามมโนแจ่มก็จะมาเล่าให้กับนักอ่านฟังนั่นเองนั่นก็คือนิยายเรื่องใหม่กิ้งๆจาก เอล
เอเวอร์วายใช่
วายของเรานั่นเองก็คืออ่ะก็คือว่ะ
ตบมือ
เรื่องนี้ก็คือชื่อเรื่องว่านักสืบวิญญาณวาจาลวงอุ๊ย
ชื่อนี่คือชื่อเดิมตั้งแต่ตอนที่อยู่ใน line up ต้นปีเนาะ
อ๋อใช่หลายๆคนอาจจะกรีดการ์ดเออจำได้ว่าแบบเอ๊ะใช่เรื่องนี้หรือเปล่านะก็คือเป็นผลงานการเขียนของคุณจืออั้นนะคะต้องบอกว่านักเขียนท่านนี้เป็นเป็นนักเขียนใหม่
อืม คุณชื่อ อืม ใส่กริ้งของเอเวอร์วายอืม
ของ ของเอล วายเลยถูกต้องแล้วก็เรื่องนี้เป็นนิยายแปลจีนเนาะเป็นสืบสวนสอบสวนคดีเหนือธรรมชาติอีกแล้วนะ เอล วาย
ช่วงนี้เหมือนอินเนาะเออ
เออจริงมี
<laughs> แต่ว่าเรื่องเนี้ยพิเศษไงตรงที่ว่าปกติแล้วสืบสวนสอบสวนของเรามันจะมีมากกว่าหนึ่งเล่มเนาะแต่รอบนี้เราแบบหนึ่งเล่มเท่านั้น
อ่า เล่มเดียวจบเหมาะกับทุกเหมาะกับคนที่แบบว่าเขาเรียกอะไรนะแบบ
ใช่ ไม่อยากตามเล่มต่ออืม
อ่าถูกต้องอยากเฮ้ยแบบขอแบบทีเดียวม้วนเดียวจบเลยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆต้องบอกว่าเรื่องเนี้ยมันจะผสมผสานระหว่างสืบสวน
จบ อืม
แฟนตาซี
ใช่
โรแมนติกด้วยจ้าฉัน
เราก็จะมีบวกความ เอ บี โอ เข้าไปนิดนึงก็คือ
อ่าแต่ว่าไม่ได้แบบอ่านยากนะทุกคนอะไรเงี้ย
Omega Verse เนอะแบบ ใช่คือจริงๆ หลายๆคนก่อนที่จะมาดูคลิปนี้น่าจะเห็นในประกาศลิขสิทธิ์ของทาง เอ แอลวาย
อืม
แล้วเนอะไม่ว่าจะเป็น เอ แอล วาย ฝั่งฝั่ง Twitter อ่ะตอนนี้เป็น X เนอะแล้วก็แบบ Facebook อะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าฟัง ใช่ Facebook เองถูกต้อง
เรามีรายละเอียดแจ้งไว้นะว่าแบบน้องเป็นผลงานที่เป็นแนว Omega Verse แต่ว่า
อืม
หลายคนอ่ะกังวลว่าแบบถ้าได้ยินคำว่า Omega Verse ปุ๊บจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันจะอ่านยากไหมคือแบบบางทีถ้าเราไม่อ่านเราก็ไม่อ่านเลยเนอะเออ
อืม เออใช่คนที่แบบแบบไม่สามารถไม่แบบไม่ไทยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออไม่อ่านละกัน
เรารู้สึกว่ามัน ใช่ ใช่เพราะบางทีอาจจะรู้สึกว่ามันเข้าถึงยากด้วยความแบบชื่อเรียกเฉพาะต่างๆ
อืม
แต่ว่าเรื่องนี้คือเป็นแนว Omega Verse ที่แบบแตะแค่พื้น basic ของ Omega Verse เท่านั้นเลย
เหมือนแค่แบบ
อืม
เล่าให้บอกเฉยๆอะแต่ว่าในในส่วนของเนื้อเรื่องหรือในอย่างอื่นอะไรเงี้ยไม่
อืม เขาจะเน้นอื่นๆมากกว่า
เน้นอะไรเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังเราจะมา spoil เล็กน้อยฮิฮิดิฉันอะ ใช้คำว่าดิฉันแล้วดูเป็นผู้ประกาศข่าว <laughs> คือจะบอกว่าสะดุดตาสะดุดใจกับประโยคนี้มากใครที่ชอบพระเอกสายรักมั่นปักใจสุดๆต้องชอบเรื่องนี้แน่นอนคือมันยังไงหรอมันขนาดไหนหรอเขาเคยรู้จักกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนหรือว่าเขาเป็น
คำถามยาวใช่ไหม
เออ <laughs> อยากรู้ไงคือแบบเขาแบบเคยเจอกันมาก่อนหรอหรือยังไงมันต้องแบบย้อน flashback แบบอดีตชาติไหมหรือยังไง
เมื่อวาน
โอ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ได้ป๊อป
เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่ามาขนาดนี้แล้วคือจริงๆแล้วคำว่าพระเอกสายรักมั่นปักใจที่พี่ปากถามถึงเนี่ยคือเป็น
อืม
character พระเอกเราที่คิดว่านักอ่านหลายคนน่าจะรู้สึกแบบกรีดกรารในหัวใจอืมเพราะว่าเขา
น่าจะชอบไหม อืม รักแค่เธอคนเดียว
ถูกและหลักที่เขารักแล้วเขารอเนี่ยเขาไม่ได้รอมาแบบอุ้ยเพิ่งเจอเธอเมื่อวานแล้ววันนี้รอเจออีกรอบหนึ่งมันจะไม่ใช่อะไรแค่แบบเมื่อวานวันนี้หรือแบบหน่วยแบบไม่ใช่หน่วยเดือนไม่ใช่หน่วยวัน
ไม่ใช่หน่วยวันไม่ใช่หน่วยปีด้วยเอ้ยหน่วยปีสิหน่วยปีสิ
ใช่ หน่วยปีแต่ว่าคำหน้าปีเขาจะเป็นแบบพันปีอะไรแบบเนี้ย
ท่านโทษนะคะพระเอกเป็นคนไหม <laughs> หรือยังไง
คือ ต้องใช้คำว่าไงดีคือเหมือนพระเอกเราเป็นคนคือเหมือนเขาจะมีคล้ายๆเหมือนความสามารถพิเศษในการแบบมองเห็นเข้าไปในแก่นวิญญาณใช้คำว่าแก่นแก่นวิญญาณก็ได้มั้งคือเหมือนเขาเจอนายเอกครั้งแรกแล้วเขารู้เลยว่าเนี่ยนายเอกเนี่ยเป็นคนที่เมื่ออดีต เคยมีบุญคุณกับเขาและเหมือนเคย
อื ม
เคยมีบุญคุณกับเขาไว้แล้วเหมือนกับณตอนนั้นอะไม่สามารถช่วยชีวิตนายเอกได้เหมือนทำได้แค่ยืนมองเขาตายอะ เออแต่ว่าพอมาเจอกันอีกรอบนึงปุ๊บก็เลยรู้สึกว่าแบบฉันจะปล่อยเขาให้ตายเหมือนอดีตไม่ได้แล้วอะไรแบบเนี้ย
ร้ายแต่แล้ว
เออเหมือนเหมือนเป็นความรู้สึกแบบเหมือนรู้สึกผิดเมื่ออดีตอยากจะแก้ไขแต่มันแก้ไม่ได้แล้วพอเรามีโอกาสได้แก้ไขมาเจอเขาอยู่ตรงหน้าคือเขาก็เลยเหมือนแบบ
ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอหลุดมือฉันจะไม่ปล่อยให้เธอเป็นอะไรโดยเด็ดขาดอู้ว่าสั้น
ถูก ใช่ อันนี้คือแค่คำตอบของคำว่ารักมั่นที่พี่ป่านถามนะยังไม่ได้ทันเข้าเรื่องหลักเลยนะ
อือหือ
แต่คือ character พระเอกเขาจะเป็นทรงแบบนี้เลย เป็นแบบอัลฟาหนุ่มหล่อแล้วแบบรักมั่นด้วย
ถ้าใครชอบพระเอกแบบนี้กดซื้อเดี๋ยวนี้ค่ะซื้อเลยค่ะ
ใช่สามารถ พระเอกคนนี้มีขายใน Shopee
ชอบชอบชอบสิ่งนี้พระเอกคนนี้มีขายใน Shopee เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลแล้วค่ะ
ใช่
Shopee มีขายค่ะ
ถูก พระเอกคนนี้มีขายใน Shopee แล้วก็มีแจมใสใช่แล้วก็
และเว็บแจ่มใสค่ะ
Jamclub ร้านหนังสือทั่วไปก็มี
เลิศมากเลิศมากค่ะในเว็บก็มีค่ะ
พระเอกเรา ใช่พระเอกระวังแผงทั่วประเทศ
เพราะฉะนั้น เราสามารถหาพระเอกคนนี้มาเป็นของตัวเองได้นะคะไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของประเทศอยู่มุมไหนของโลกเราก็จะมีเขาเป็นพระเอกของเราค่ะ
ถูกต้องอ่ะเข้าเรื่องสักที
อ๋อ
เรื่องหลักๆเลยก็คือเขาจะเล่าเรื่องของเหมือนเขาจะอธิบาย setting ก็เหมือนกับ setting เขาจะเป็น feel ประมาณเหมือนต้องบอกว่าเป็นโลกยุคปัจจุบันนั่นแหละแต่เหมือนเขาจะมีความมีความผิดปกติบางอย่างด้วยคือเหมือนแบบปกติคนเราก็ใช้ชีวิตปกติตามปกติใช่ไหมแต่ทีเนี้ยมันจะมี
อืม
part ที่แบบอยู่ๆมีคดีแปลกๆเกิดขึ้นแล้วเหมือนไส้ในของคดีที่เกิดขึ้นอ่ะ
อืม
มันดูแบบเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นฝีมือคนธรรมดา
อืม ไม่ได้เกิดจากมนุษย์
มนุษย์ใช่
อุ๊ย
ทีเนี้ยเหมือนกับว่าเขาก็เลยต้องมีหน่วยงานพิเศษเป็นหน่วยงานพิเศษของตำรวจเลยเขาชื่อว่ากรมปราบผีชื่อก็คือบอกทุกอย่างหนูว่าแบบอืมต้องเป็นกรมที่แบบดูแลเรื่องการปราบผีแน่ๆเลยอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนกับเป็นกรมที่คอยดูแลประชาชนทั่วไปแบบว่าเออเหมือนกับมีความเรียบร้อยทั่วไปของสังคมด้วยแล้วก็ part คดีที่แบบแปลกๆที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยคือสมมติแบบมีคดีคนตายปกติเราจะแจ้งตำรวจใช่แต่ถ้าแบบมีคนตายปุ๊บตรงนี้แล้วเหมือนแจ้งไปที่ตำรวจปุ๊บตำรวจธรรมดารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วเขาก็จะส่งเรื่องต่อไปให้กรมปราบผีจัดการ
ว้าวอยู่นะ อืม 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 กรมปราบผี อย่างนี้มันเท่ากับว่าผีมันก็ต้องระบาดมากพอสมควรนะถึงก็ต้องมีกรมปราบผีกันเลยทีเดียว
ใช้คำว่าผีระบาดแล้วช่วยด้วย
ผีระบาดมันน่าจะรู้สึกเหมือนแบบมันน่าจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้แบบมนุษย์หรือคนใน ณ setting นั้นอะมันดูแบบขวัญผวาหรือแบบมีความน่ากลัวเกี่ยวกับพวกแบบผีพวกวิญญาณอะไรอย่างนี้ไหม
อืม ใช่ใช่ นี่ว่าน่าจะมีระดับหนึ่งแต่ว่าด้วยคำว่ากรมปราบผีเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบมันอาจจะไม่ได้มาเป็นแบบโหตึกเท่าตึกกรมตำรวจใหญ่ขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อืม อาจจะเป็นแบบหน่วยงานเล็กๆมีสองคน
ใช่เขาอาจจะเป็นหน่วยงานหนึ่งเท่านั้น <laughs> ไม่ไม่ใช่ใจเย็น
เศร้าจัง
แต่คือ setting เขาว่าเริ่มเป็นประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่าพระเอกเราอ่ะจะได้เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในคดีหนึ่งคือในเรื่องเขาจะเล่าว่าอยู่ๆมีคดีหนึ่งเกิดขึ้นในต้องบอกว่าเป็นคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญ
อืม อือหือ
ในย่านชุมชนเก่าชุมชนหนึ่งคือมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งโดนฆ่าตาย เป็นนักศึกษาหญิงปีสองดีกว่าคือเขาเหมือนกับว่าได้รับบาดเจ็บสาหัสนอนจมกองเลือดเลยหายใจรวยรินหายใจรวยรินคือใกล้ตายแบบเต็มที่มากๆอย่างเงี้ยแต่เหมือนแบบเขาก็มีความแบบว่าแจ้งตำรวจตำรวจใช่ไหมแต่กลายเป็นว่า
อืม อืม
พอมาสืบดูจริงๆก็คือไม่มีร่องรอยของฆาตกรเลยไม่เจออาวุธไม่เจออะไรเลยคือถ้าสมมุติว่าอาการขนาดเนี้ยสาหัสขนาดเนี้ยคงไม่แบบเดินเดินอยู่ข้างถนนแล้วตกท่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันคงไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าเขาแบบอาการสาหัสด้วยอย่างเงี้ยแล้วกลายเป็นว่าพอเขาแจ้งตำรวจปุ๊บตำรวจก็ไปสืบแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันพอไปสืบปุ๊บแล้วไม่ไม่เจอทั้งฆาตกร
เออ อืมไม่มีร่องรอย
ไม่มีไม่มีร่องรอยไม่มีอาวุธด้วย
บาดผงบาดแผลอะไรอย่างงี้
ใช่ก็เลยเป็นจุดที่แบบอ่ะถ้างั้นก็ต้องส่งต่อให้ฝั่งของกรมปราบผีซึ่งกรมปราบผีของเราก็คือเป็นพระเอกที่จะเป็นคนมาดูแล
อืม อ
พระเอกเราก็จะเป็นแบืบเอา
มหัวหน้าหน่วยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่อัลฟาหนุ่มคนหล่อที่แบบว่า
โอ้ ว้ายตายแล้ว
ต้องว่าเป็นแบบคล้ายๆหัวหน้ากรมปราบผีอ่ะเหมือนคอยตำแหน่งใหญ่ระดับหนึ่ง <laughs> ในกรมปราบผีเขาก็จะมาดูคดีนี้อะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าพอพระเอกเรามาดูปุ๊บอะค้นพบว่าเหมือนกับในที่เกิดเหตุอะไม่มีอาวุธดังที่บอกแต่เจอยันแผ่นหนึ่งวางอยู่
อืม อ
อะ ซึ่งยันอันนั้นอะพอสืบไปสืบมาค้นพบว่า
ืม
เด็กผู้หญิงที่คนเนี้ยที่เหมือนเกิดคดีกับเขาเหมือนเด็กผู้หญิงคนเนี้ยเขาเหมือนกับไปดูดวงกับต้องบอกว่าเทียนซือคนหนึ่งเทียนซือก็เป็น feel เหมือนแบบเหมือนคำเรียกหมอดูใช่ใช่ที่เหมือนเป็นอาจารย์หมอดูอะไรเงี้ยเหมือนเขาเคยไปเหมือนกับไปดูดวงกับอาจารย์คนหนึ่งมาแล้วเหมือนเขาก็ให้ยันมาแผ่นหนึ่งอ่ะแล้วในแง่ปกติก็ต้องรู้สึกว่าแบบเฮ้ย
หมอดูอย่างงี้ปะอืมอืม อืม อืม
หมอดูคนนั้นอะต้องไปสืบหน่อยแล้วว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงใช่ไหมทีเนี้ยพระเอกเราก็เลยไปสืบจนเจอตัวหมอคนนั้นแหละคือแบบไปเจอเทียนซือคนนั้นเลยแล้วพอเจอหน้าปุ๊บฟึบเหมือนแบบมัน
อืม อืม
feel แบบว่าเหมือนแบบ
ตกหลุมรัก <laughs> ไม่ใช่
ไม่เป็น feel เหมือนแบบ flashback มองเห็นเข้าไปในแก่นวิญญาณเขาเลยว่าแบบเฮ้ยเนี่ยผู้ชายคนเนี้ยคือคนที่ตัวเองตามหามาตลอดและเป็นคนที่ตัวเองรอมาตลอด
ใจเย็นๆก่อน พระเอกคือสามารถมองเห็นเขาเรียกอะไรเหมือนแบบอดีตอดีตชาติไหมเขามองเห็นทุกคนไหมหรือว่าเห็นแค่แบบของนายเอกคนเดียว
ก็ ณตอนเนี้ย
หรือว่าแบบของหมอดูคนนี้คนเดียว
คือเหมือนเขาอะนายเอกเป็นคนที่พระเอกเห็นแล้วมองและเห็นเลยอะเหมือนกับว่าไม่ต้องไม่ต้องไปสืบอะไรเพิ่มเติมคือแบบเจอหน้าปุ๊บแล้วรู้เลยว่าเป็นคนนี้อะ
อืม แบบลอยขึ้นมาเลยว่าคือหนึ่งสองสามสี่อย่างนี้โอ้ตายแล้ว
ใช่ใช่ แต่นายเอกเราเป็นโอเมก้าเนอะนายเอกเราก็จะเป็นแบบโอเมก้าที่เป็นเทียนซื้อด้วยใดๆด้วยคือตอนแรกอะนายเอกเรามีรายชื่ออยู่ว่าเป็นผู้ต้องสงสัยแต่พอพระเอกเราเจอปุ๊บ
อืม อืม
ช็อตแรกรู้สึกว่าแบบไม่ใช่แน่ๆแหละเออเพราะว่า
ไม่ใช่แน่นอนคนนี้ต้องเป็นแฟนฉันเท่านั้น
<laughs> คือสงสัยอย่างเดียวแล้วตอนนั้นคือสงสัยต้องเป็นแฟนฉันแน่ๆอะไรเงี้ยสำหรับพระเอกแต่ว่า
<laughs> วาย บ้าบอ
แต่ว่าพอหลุดจากการเป็นผู้ต้องสงสัยปุ๊บใช่ไหมพระเอกแล้วก็มาสืบสืบดูก็คือค้นพบว่ายังไงนายเอกก็ไม่น่าจะเป็นไม่น่าจะเป็นคนร้ายเพราะว่าเขาก็เป็นแค่เทียนซือคนหนึ่งที่เหมือนตอนนั้นนายเอกก็อธิบายนะว่าแบบว่าเออทำไมถึงให้ยันอันนั้นมาเพราะเหมือนแบบ
อืม อืมอืมอืม อ๋อคือยานนี้มาจากนายเอกเหรออ๋อ
ใช่นายเอกเป็นคนให้ยันนั้นมาคือนายเอกอะเห็นว่าผู้หญิงคนนี้เหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้นก็เลยให้ยันมาป้องกันตัว
อ๋อเหมือนเป็นเป็นสิ่งสุดท้ายที่แบบน้องผู้หญิงน่าจะแบบ
เออแต่ ใช่ใช่ใช่เขาก็เลยให้ไว้เพื่อให้แบบเออเออป้องกันตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ดันกลายเป็นว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่ตกมาในที่เกิดเหตุไงก็เลยกลายเป็นว่านายเอกเราจะต้องเป็นผู้ต้องสงสัยแต่พอพระเอกเราสืบไปสืบมาปุ๊บและเห็นที่มาว่าแบบเฮ้ยนายเอกให้ยันไว้ด้วยเหตุผลนี้อะไรเงี้ยนายเอกเราก็เลยหลุดจากการเป็นผู้ต้องสงสัยแล้ว
ติดตัวไว้อะไรอย่างนี้อืม อืม อืม ได้เป็นแฟนเอาไม่ใช่
<laughs> แล้วด้วยความที่ว่านายเอกเราเก่งแล้วเหมือนกับมีพื้นฐานเรื่องความรู้อะไรแบบนี้ใช่ไหมเขาก็เลยเอาตัวนายเอกอะมาเป็นที่ปรึกษาคดี อืมเพราะว่านายเอกเราเป็นเทียนซือด้วยใช่ปะ
คุณพี่ใช้หน้าที่ในอะไรนะเขาเรียกว่าใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ไม่ชอบนะคะไม่ชอบด้วยการทำงานแต่ถ้าชอบเธอคนเดียวอย่างนี้นะ
ไม่ก็เพราะว่าพระเอกเราอะเห็นว่าเป็นพระเอกเราอยู่หน่วยที่เป็นหน่วยปราบกรมปราบผีใช่ปะเขาก็คงจะคิดว่าความสามารถของนายเอกอะมันดูน่าจะใช้ประโยชน์ได้ไง
อืม อืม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 เป็นเพราะว่าแบบด้วยความที่แบบเหมือนอ่ะเป็นหมอดูด้วยเนาะอะไรเงี้ยน่าจะแบบมองทำนายอนาคตหรือแบบว่าทักแบบอะไรอย่างงี้ได้ด้วยได้อะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ใช่ น่าจะช่วยเหลือในแง่การทำงานของเขาได้ด้วยแล้วก็
อืม
อาจจะสืบหาฆาตกรตัวจริงหรือว่าคนที่อยู่เบื้องหลังคดีนี้ได้เออเขาก็เลยเอาตัวนายเอกเนี่ยมาเป็นที่ปรึกษาคดี
อืม
เรื่องราวความสัมพันธ์ก็จะเริ่มต้นขึ้นประมาณนี้ แน่
ตายละ
อย่างที่บอกว่ามอพอน้องเล่มเดียวจบเนี่ยจะเล่าเยอะไม่ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลายเป็น
เออเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบสปงสปอยเดอร์อะไรเงี้ยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคือจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์อาจจะเป็นแบบนี้แต่คือพระเอกเราอะรู้ว่านายเอกอะเป็นคนในอดีตแต่นายเอกเราอะจำพระเอกไม่ได้นะ
โอย อืม เอ้า
เออคือนายเอกเราอะไม่รู้
เฮ้ยมันมันก็โรแมนติกอยู่นะ
เหมือนมันจะคือนายเอกไม่ใช่ไม่ได้ไม่รู้ทั้งเรื่องมันจะมีจุดที่เขาคงจะรู้แหละ
เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้เราก็คือชอบหนังสือเล่มนี้แล้วก็ไปอ่านดูค่ะว่าแบบเอ๊ะอะไรยังไง
ใช่ แล้วไปดูกันว่า ท้ายแล้วในอดีตชาติเนี่ยสาเหตุที่ทำให้นายเอกเราต้องตายแล้วพระเอกช่วยไม่ได้เนี่ยมันคือเพราะอะไร แล้วพอมาเจอกันใหม่ในรอบนี้แล้วอะสาเหตุนั้นอะยังอยู่ไหม
อุ๊ยคุณป๊อปทำ
เป็นปมในปม
ทำไมคุณทิ้งปมไว้แบบนี้ล่ะคะ
ไม่ได้เดี๋ยวเราหมดเวลา
ว่า แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงอย่างทุกคนที่บอกเหมือนแบบเราเปิดมาเราแบบมาเมาท์มอยกันมันมีเป็นเรื่องแบบสืบสวนสอบสวนใช่ปะ
อืม ใช่
แต่ดิฉันได้สอบถามมาแล้วว่าเรื่องนี้ love line ก็แบบวิดวิวมันอาจจะแบบไม่ได้แบบโจ่งครึ่มอะไรขนาดนั้นอะไรแบบนี้
ใช่คือ ฉาก เอ็น ซี น้องอาจจะไม่ได้โจ่งครึ่มเพราะว่าน้องอาจจะไม่ได้แบบบรรยายละเอียด
เอ่อ
แต่ว่าก่อนที่น้องจะตัดเข้าโคมเนี่ยเขาก็นัวกันในระดับหนึ่งถ้าแบบ
ใช้คำว่านัว
ไม่ถ้ามี
วะ
คนถ้ามีนั่งหลายคนถามไงคือแบบก็จะระดับหนึ่งอืม
เออเออเออเผื่อใครสงสัยอะไรอย่างงี้ไม่เสียอรรถรสแน่นอน
ใช่ ถูกต้องแล้วก็พวก part ที่เป็นแบบพวกศัพท์เฉพาะความโอเมก้าเวิร์ดอะไรเงี้ยก็คือในเล่มเขาจะมีอธิบายด้วยคือนอกจากเป็นศัพท์ basic เนี่ยอาจจะมีหลายคนที่แบบอาจจะไม่คุ้นชินกับศัพท์ basic อย่างเงี้ยเราก็จะมีให้แบบกับว่า
ไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นห่วงว่าแบบอุ๊ยอ่านแล้วแบบเฮ้ยฉันไม่ได้แบบไม่เข้าใจอะไรเงี้ยเรามีเชิงอัดมีคำอธิบายไว้ให้ทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ
อำนวยความสะดวกให้ทุกคน ใช่ ใช่ใช่ ใช่ แล้วก็ต้องไปติดตามในเล่มว่าคดีแรกของเขาเนี่ยจะนำพาไปสู่อะไรที่ซ่อนอยู่ข้างหลังเพราะว่าจะมี
โอ้
last boss ไง
เฮ้ยแอบถามได้ไหมว่าอันเนี้ยมันมันเล่มเดียวจบใช่ปะแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่ามันมีแค่คดีเดียวถูกไหม
อืมอืม จริงๆมันอาจจะ
หรือปะ เฮ้ย
<laughs>
ทุกคน
ใช้คำว่า
มันมีเงื่อนงำมันแปลกๆนะคะ
คดีแรกเริ่มของเขาเนี่ยจะต้องบอกว่าอยากจะให้ลองไปชิมเองในแง่ที่ว่าพอคดีแรกเริ่มเกิดขึ้นทำให้เขาได้มาเจอกันเนาะสองคน
อืม
แล้วมันอาจจะมีอะไรบางอย่างระหว่างทางเพื่อทำให้ตัวเขาสืบไปสืบมาแล้วไปเจอ last boss ที่อยู่ข้างหลังสุด
อืม
แล้ว last boss เป็นใครเกี่ยวข้องยังไงกันแล้วเราจะกำจัด
อืม
last boss ยังไงก็ต้องติดตามในเล่มอีกทีนึง
สืบไปสืบมาเป็นไงอะได้แฟนเฉย
ไม่แต่ว่าใน part ใน part สืบก็เข้มข้นและใน part ที่เป็นความรักก็มีเหมือนกันใช่
ความรักก็แบบ ไม่ต้องเป็นห่วงว่าเฮ้ยจะแบบเอ็นเอียงไปทางแบบว่าอุ้ยมีแต่สืบคดีหรือว่าแบบเป็นสืบสวนสอบสวนอะไรอย่างเดียวไหมไม่ ไม่ค่ะเรามีเรื่องความแบบกุ๊กกิ๊กมาเสิร์ฟให้ทุกคนด้วย
ถูกถ้าใครอยากได้แนวโอเมก้าเวิร์ดบวกสืบสวนสอบสวนแล้วมีความแฟนตาซีด้วยอะไรเงี้ยก็คือเล่มนี้คือปักไว้เลยว่าอยากจะให้อ่านไม่อยากให้พลาดกัน
เอ้ยอยากอ่านแล้วอะเลยได้ไหม
recap character อีกครั้งหนึ่งสำหรับ character พระเอกเขาจะเป็น
ใช่อัลฟาเขาเป็นพระเอกเราอ่ะเป็นอัลฟาเป็นคนแบบว่าลึกลับนิดหน่อยนะคะแต่ก็เป็นคนแต่ก็อีกมุมหนึงก็เป็นคนแบบใจดีขี้เล่นเนาะแบบเป็นหัวหน้าทีมสืบสวนอาชญากรรมของกรมปราบผีโอ้โหตำแหน่งนี้แบบเท่กว่าใครในโลกนี้แล้วค่ะ
ถูกต้อง ใช่ใช่อ่ะส่วนนายเอกของเรา
นายเอกของเราเนี่ยเป็นน้องโอเมก้าเนาะเก่งกาจสุขุมเยือกเย็นใช้ชีวิตอย่างมีสติเสมอเป็นเทียนซื้อก็คืออ่ะเป็นเหมือนแบบเป็นหมอดูเนาะของลัทธิเต่านะคะอุ้ยตายแล้วจริงๆแล้วน้องนายเอกอาจจะแอบซ่อนตัวอยู่ใน
อืม
X ช่วงนี้เออหมอดูใน X เยอะมาก <laughs> เยอะมากจริงดิฉันก็แอบไปส่องๆดูบ้างดูดวงทุกวัน
อันนี้เขาเป็นหมอดูอยู่ข้างทางเลยอะปกติ
เหมือนแบบ feeling แบบว่าตั้งโต๊ะแล้วที่แบบเราเดินผ่าน
เหมือนตั้งโต๊ะ ใช่ใช่ใช่ อืมอืม
ถ้าใครอยากรู้ไปแถวท่าพระจันทร์ได้นะคะเยอะมากค่ะ <laughs> เยอะจริงห้วยขวางก็มีค่ะก็คือแบบตั้งโต๊ะแบบอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ทรงประมาณนั้นเลยคือเขาไม่ได้มีสำนักเป็นของตัวเองขนาดนั้นเพราะว่าเขาเป็นแบบแบบคล้ายๆเหมือนเป็นหมอดูอิสระคือเหมือนกับไปได้ทุกที่อะไรแบบเนี้ย
อ๋อก็คือ อยู่ตรงไหนแบบก็คือสามารถทำงานได้ทุกที่
ใช่ใช่
work from everywhere <laughs> เก่งมากค่ะน้องนายเอกของเราอยู่ที่ไหนเราก็มีได้เราสั่งซื้อไปได้จาก
ใช่ใช่
Shopee ค่ะ
ก็ถ้าเป็น
เว็บจำใสก็ได้
ถูกถ้าเป็นรูปเล่มก็จะมี Shopee แจ่มใส Official เนอะแล้วก็จะมีเว็บ
<laughs> อ่าฮะ
Jamsai .com มี Jamclub แล้วก็จะมีร้านค้าที่ร่วมรายการไม่ว่าจะเป็นใน
อ่ะ
อินเซีย บี ทู เอส อะไรเงี้ยก็คือมีให้ช็อปกันหรือว่าถ้าใครเป็นสายอีบุ๊กหรือว่าอยู่ไกลก็คือจะมีเม็บ
ถูกต้อง แล้วก็มีเมฟ
ปินโตอะไรเงี้ยคือเราลงทุกแพลตฟอร์มเลยสำหรับ part อีบุ๊กเนอะก็คือมีอีบุ๊กให้ช็อปกันสามารถเลือกช็อปได้เลยว่าอยากจะได้แบบไหนใดๆนะคะแล้วก็ส่วนของพิมพ์เรื่องนี้ด้วยความที่ว่าเขาจะมีของพิเศษในแง่พิมพ์วันที่หนึ่งเนอะพิมพ์วันที่หนึ่งของเราจะเป็นที่ขั้น
ถูกต้อง
die-cut ถุงเฉียนคุณอะ
มันคืออะไรอ่ะ
ถุงเฉียนคุณ ถุงเฉียนคุณเขาจะเป็น item ของตัวละครในเรื่องคืออย่างที่บอกว่าเรื่องมันเป็นแนวแบบมีความใส่เวทมีความแบบเป็นหมอดงหมอดูมีเทียนซื้อเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมตัวละครก็จะมี
อืมอืม
item สำหรับใช้ปราบผีอ่ะ
อ๋อ
อ่าแล้วคือ
อุ๊ยดิฉันแอบเห็นแล้วทุกคนน่ารักมาก
ซึ่งไดคัทในที่นี้คือเหมือนกับว่าเขาจะมีชิ้นเล็กๆหลายๆชิ้นแล้วก็สามารถคือเหมือนเป็นกระเป๋าเหมือนกับเป็นกระเป๋าถุงเฉียนคุณหนึ่งอันเนาะแล้วก็จะมีของที่เป็น
อืม อืม
item ข้างในกระเป๋าให้สำหรับเอามาใส่ได้
อุ๊ยอย่าบอกนะว่า อุ๊ยน่ารักอ่ะ
ใช่อันนี้จะเป็นของพิมพ์หนึ่งเท่านั้น
วายเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องอย่าพลาดพิมพ์หนึ่งนะคะ
ถูกต้องหรือถ้าซื้อตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะถึง เจ็ด กรกฎาคมเนาะเราจะมีพรีเมียมให้สำหรับ คนที่ซื้อเรื่องนักสืบวิญญาณวาจาลวงเนาะก็คือซื้อหนึ่งเล่มก็คือจะรับเซต
อืม
ดี ไอ วาย นกกระดาษนกกระเรียนกระดาษได้ ดีไอวายที่นี้
นกกระเรียนกระดาษ
ใช่คือ
มันมีความเกี่ยวโยงอะไรกับในเรื่องหรือไม่โอ๊ย
เป็น item ในเรื่องอีกเหมือนกัน เหมือนเขาจะเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นต้องบอกว่าเหมือนเป็นลูกน้องดีกว่าเหมือนเป็นคนคอยทำงานอะให้กับใช่ใช่เป็นนกกระเรียนที่แบบบินอยู่เลยอะ
จริงเหรอ
มันแบบเป็นนกกระเรียนกระดาษบินอยู่เลยนะในเรื่อง
ว้าว
ใช่เขาจะแบบมีความแบบคือพอเขาเป็นกรมปราบผีเนาะเขาก็จะมี part item ที่แบบไว้ใช้สำหรับต่อกรกับแบบสิ่งในธรรมชาติ
เออเออ เออ กับอ่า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 
อะไรแบบเนี้ยเราก็เลยหยิบยกถุงเฉียนคุณมาอยู่ในพิมพ์หนึ่งแล้วก็
อืม
มีหยิบนกกระเรียนกระดาษมาให้เป็นโปรโมชั่นสำหรับคนที่ซื้อในวันที่ สิบหก มิถุนายนถึง เจ็ด กรกฎาคมแต่ว่าที่ใช้คำว่า
อุ้ย
ดี ไอ วาย นกกระเรียนกระดาษเนี่ยเพราะว่า
ต้องไปพับเองอะ
เพราะว่าเราพับให้ไม่ได้กลัวกลัวน้องไปถึงแล้วน้องจะตายก่อน
ใช่เดี๋ยวแบบ เออกลัวน้องแบบ
อืม
เขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวน้องแบบว่าประสบภัยซะก่อนนะคะเดี๋ยวแบบว่าเกิดแบบชำรุดหรือว่าน้องแบบป่วยอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็ให้ทุกคนลองแบบนี่ไงไปประดิษฐ์ไปสร้างเขาเรียกอะไรนะเหมือนเป็นสัตว์พิเศษไหมนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือนแบบองครักษ์ประจำตัวของเราเองนะคะ
ใช่ ถูก ใช่เราจะมีเป็นกระดาษลายของเรื่องนี้ให้แล้วก็จะคุณอ่านสามารถเอาไปพับเป็นนกกระเรียนได้หรือถ้าไม่พับก็เก็บกระดาษก็ได้ไม่เป็นไรถ้าอยากได้ครบทั้งพิมพ์หนึ่งทั้งของโปรโมชั่นก็คือสามารถซื้อได้ตั้งแต่
นี่
ยี่สิบหก มิถุนายนถึงวันที่เจ็ดกรกฎาคมเลยนะคะ
ถูกต้อง ถูกต้องแล้วจ้ะ
ทุกช่องทางที่แจ้งไว้เลยก็คือสามารถได้พรีเมียมหมดนะคะ
ก็คือ ใช่แล้วหรือว่าถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรเงี้ยแบบเอ๊ะอยากถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้มีหรือว่ามีคำถามเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆก็สามารถ
อืม
สอบถามเข้ามาได้นะคะทางช่องทาง Facebook หรือ X ของ เอ เวอร์ วาย เลยจ้ะเรายินดีตอบทุกเรื่องเลย
ใช่ยังไงก็ฝากเรื่องนักสืบวิญญาณวาจาลวงไว้ด้วย
ถูกต้อง
น้องเป็นงานนักเขียนใหม่จริงแต่ว่าเนื้อเรื่องเขาเป็นมีอะไรแน่นอน
ถูกต้องสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ